สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับนี่เลยครับ PJIB GAMER นะครับกับเกมนี้ฮะที่ชื่อว่า Cassette Beasts นะครับผมเกมที่มีความคลาสสิกนะครับ ก็คือใครทันนะรุ่น สมัยพระเจ้าที่ สามพันแปดร้อย นะครับก็จะมี เครื่องชนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่า เทปคลาสสิกนะครับไว้สำหรับบันทึกเสียงต่างๆนะครับ หลังๆจากนั้นก็จะเป็น ซี ดี ใช่ไหม นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับคือเทปคลาสสิกมันก็จะเป็นม้วนคล้ายๆฟิล์มนะเวลาฟังเพลงนะครับก็เอาไปเล่นใส่ เครื่องเล่นวิทยุนะครับผมเอาละจะพูดพร่ำทำเพลงกันยืดยาวทำไมเกมนี้เป็นเกมยังไงพี่จิ๊บบอกว่ามันเป็นเกมแนวเอ่อ เอ่อ RPG นะครับแล้วก็มีความบวกความคลาสสิกเข้าไปแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่านะครับไม่อยาก spoil นะไปเลยฮะ ไม่ฉันหลงไปไหนวะเนี่ยอ๋อ นี่มันรูหนอน Black Hole หรือเปล่าเอ้ย Wormhole มี Black Hole โอ้โอ้ นี่ที่นี่ Harbor Town Beach นี่มัน ชายหาด Harbor Town และโอ้โห โอเค นี่ น่าจะเป็นเมือง นั่นใครน่ะ ฮะข้างหลัง นายระวัง เฮ้ยแน่ อย่าขยับนะเจ้าปีศาจ เอาละฉันจะมาช่วยนายไม่ต้องห่วงเธอเป็นใครน่ะแน่เอานี่ไป ฮะ นี่มัน หูฟังเอ้ยไม่ใช่ นี่มันเครื่องเล่นเทปเขาเรียกว่าอะไรนะ Sony Walker ไอ้ Walking อะไรวะ เออ เอาละตอบคำถามฉันมา อ๋อรูปแบบใช่ไหมความงาม จะเป็นแบบไหน sweetie ความสวยงามหรือ spooky แบบผีเอาเป็น spooky ดีกว่า ใช่ฉันว่านายเหมาะกับสิ่งนั้นเอานี่ไป นี่มัน Sony Walkman และโอ้โหฉันได้เทปมาว่ะ ฮะ นี่คือ monster ของเราเนี่ยไอ เอาละ โอเคตอนนี้ ตัวเปิดเครื่อง เล่นคลาสสิกของเธอนี่ Sony Walkman แล้วก็ใส่หูฟังเข้าไปแล้วก็กดเล่น อ่ะ มันค่อนข้างจะมึนๆนิดหน่อยนะแต่ว่าทำตามที่ฉันบอกแล้วกันเอาวะฮึบ นี่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ตาเธอแล้วไม่ต้องอาย เอ้าละตาฉันนี่ไงปีศาจผีแหลมผีอะไรนะ ผีแกะอ้อเอาละหายใจลึกๆ ตอนนี้ เธอพร้อมแล้ว สู้มันได้
Right.
โอเค ส่งมันไปลงนรก เตรียมตัวตาย เอาไว้ โอ้ นี่นะครับน้องๆ จะให้ดูนะ นี่คือเครื่องเล่นเทปนะครับ มันก็จะมีปุ่มใช่ไหม play stop plus นะครับ อันนี้น่าจะเป็น forward นะ อันนี้น่าจะเป็นปุ่ม record นะครับ ฟรีนี่มันฟรีวะ อันนี้ item วะ อันนี้ถ้าเป็นจริงๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่จริงๆนี่คือไฟนะครับ switch item ไฟสู้มัน อาจจะมีท่าด้วยวะ smash พลังโจมตีแบบ melee attack โจมตีแบบธรรมดา hit one target โจมตีแค่หนึ่งตัวนะครับ นี่เป็น skill passive ไหมอ้าโอ้โห ทีเดียวตาย กูยังไม่ได้ summon เลย โอ้โห แล้วก็เทปก็หมุนไปฮะ นี่ ตอนนี้ฉันว่าเธอค่อนข้างจะหนาวนะ ไปทำตัวให้อบอุ่นก่อนไหม เดี๋ยวเธอจะตายอยู่ในชุดนอนนี่นะ โอ้เมื่อกี้ฉันจมน้ำทะเลมานะเซ่เข้าเมืองกันก่อนดีกว่า อ๋อ ยินดีต้อนรับสู่ Harbor Town เมืองแห่งท่านี้ นี่คือบ้านของเธอ ฮะ นี่บ้านของฉันงั้นเหรอ เออใช่ โทษทีนะ แต่ว่า อืม มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันก็อยู่ได้นะ ตอนนี้ฉันเวียนหัวมากกับ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะฉันนี้ฉันเวียนหัวและฉันก็จะเอื้อก
Wonderful.
แจ๋วมาก เธอตื่นขึ้นมาแล้ว นี่มันแค่เป็นโรคแบบมึนๆหัวสลบไปอ่ะ เอาล่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ที่นี่ก็คือบ้านของเธอแล้วล่ะ ว่าแต่ว่าสถานที่อยู่ที่ไหนบนโลกเนี่ย
Earth?
โลกมันเหรอหึด็อกเตอร์พูดเหมือนงงๆฮะ เคลลี่ เธอยังไม่ได้บอกเขาอีกเหรอ
Sorry.
โทษทีฉันแบบว่า เอิมมันฟังดูเหมือนโง่ๆนะ แต่ว่าที่นี่อยู่บนเกาะที่ชื่อว่า New Virus New V New World นะ มันไม่อยู่บนโลกอะ เอาละและแล้ว เราก็ New Quest ฮะ This is where we live in นะ Speak to Kelly at the Harbor Town East Entrance ทางออกทิศตะวันออก อืม นี่ฉันได้แล้ว Ranger Handbook เคลลี่ทิ้งไว้ให้กับเรานะ เราควรจะอ่านมันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ New World แห่งนี้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เราจะเป็นอัศวินเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะแห่งนี้ โอเคเออเราไปเจอเพื่อนเราก่อนนะ อยู่ไหนวะ ทางออก นั่นไง ประตูตรงนั้น โอเค มาแล้วจ้ะ ปึ๊บ สวัสดี เอาแล้วมาแล้ว เคลลี่ โอเค ทีนี้ เราไปทำงานของเรากันดีกว่า นั่น เธอเห็นทางข้างบนนั้นไหม
Well.
เอาละ มันมี quake หรือ monster ที่อยู่คืน คืนที่ผ่านมานะ เธอต้องไปตรงนั้นน่ะ ไปตรงพื้นที่ตรงนั้นแหละ ที่แตกๆนั่นน่ะ เราจะเข้าไปเช็คสถานที่ตรงนั้นกันดู โอเค
Hmm.
ไป เราต้องเอากุญแจเพื่อเปิดประตูก่อน เอาแล้วฉันได้เปิดประตูแล้วว่ะ กุญแจของประตูหมู่บ้าน ได้ ออกกัน ไปกันเถอะ นี่นะ โอเค เราออกเดินทางไปกับ ชื่ออะไรนะ เธอลืมชื่อ
Uh.
เคลลี่ เออ เคลลี่ โอเค ก่อนอื่นฉันจะสอน basic เธอนะ อ่า ฉันหวังว่าเธอจะพร้อมสำหรับการต่อสู้กับ monster อีกครั้งนะ ฮะ
Hmm.
เธอเห็นเจ้านั่นไหม อะไรวะ สปริงกี สปริง สปริงกีเหรอ เจ้าหมอนั่นมันอยู่ใกล้มากนะ มันจะเป็นบ้าไปถ้าเธอไปอยู่ใกล้ๆมัน เอาละ เพราะฉะนั้น เธอควรจะเข้าไปใกล้มากกว่านี้ โอเคไหม ฮะ ให้ฉันเข้าไปใกล้ๆหรือวะ จริงเปล่า มันจะมาลุยฉันเปล่าวะ มาดิ ดูนะ เอาแล้ววะ เฮ้ย มันว่าแล้ว มันบ้าไปแล้ว มันบ้า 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 เอาวะ ลุยเลย แปลงร่างเพลงมันก็ยังเพลงกับแรปเตอร์ มา โจมตี เอาละ ก่อนอื่นเลย จะมีคำสั่งอธิบายนิดนึงนะ ตรงนี้อธิบายไว้ว่าในเกจตัวนี้มันจะมีแท่งสีส้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งเป็นค่า action point ถ้าค่า action point นี้หมดก็ทำหาอะไรไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะ เอาละ ได้ จะเก็บไว้ก็ได้ แต่อันนี้เราจะโจมตีไม่ได้เนี่ย มันใช้สามเรายังมีสอง โจมตีแบบ smash ธรรมดาไปก่อน เจ้าหมอนี่แหละ Springy เอ่อ เคลลี่เหรอ เคลลี่ เธอก็โจมตีธรรมดาไปก่อนก็ได้ ฉันเสียดายว่ะ Call for help เอออยากดูเหมือนกัน smash โอ้โห มันกระโดดถีบ ถ้าเราเสียเลือดจนหมด เราก็จะตายหาแล้วก็กลับสู่ Harbor House Harbor Town นั่นเอง โอเค ไม่ต้องสอนฉัน ฉันรู้ละ โจมตีมันดีกว่า เลยนะ โอ้โห เฮ้ย เจ้าตัวนี้เลเวลสี่ เรียกเพื่อนมาช่วยไม่สำเร็จที่บ้าเอ้ย เน่ Battle Rams โจมตี target ความแม่นยำ แปดสิบห้า ทำให้ตามันบอด นี่หนู โจมตีด้วยท่า Call for Help อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห มันกระโดดถีบว่ะ มาดิวะ ยังไม่ตาย โอ้โห ความแม่นมันลดลง ตาบอด เอาวะ เรียกเพื่อนมาช่วย แจ๋ว Smash โจมตีแบบธรรมดา และนางหนู โจมตีธรรมดาอีก โอ้โห มันกระโดดยันว่ะ ลูกน้องของฉัน อืมเสียบตายฮะ yes โอเค โอ้สนุก Sonic Boom ว่ะ เอาละใส่ใส่ท่าเนี่ยเราสามารถเก่งขึ้นแล้วก็จะมีท่าใหม่ขึ้นมาด้วยนะเนี่ย
Yeah.
แจ๋วมาก เคลลี่ เอาละนี่เหมือนจะเป็นลิฟต์นะ เอ่อ เราสามารถกลับมาตรงนี้ได้นะ มันจะมีสวิตช์อยู่รอบๆ โอเค ว่าแต่ว่าจูจะตายนะเนี่ย ดูเลือดลงไปครึ่งแล้ว เอาเราเราจะลองเข้าไปสำรวจ อ๋อ นี่ไง
Hey.
โอเค มันเหยียบขึ้นได้ตรงนี้ แจ๋วมาก เอาล่ะและแล้วเคลลี่ก็ได้ไปเป็น partner ของเรา นี่ไง นี่คือเซเรเนส อือหือนี่ก็คือร่างของเอ่อเคลลี่นั่นเองนะ เป็น Stand ของเคลลี่นะ พูดง่ายๆ ใครเคยอ่านโจโจ้บ้างวะ นั่นแหละ เป็น Stand เป็นร่างที่มาช่วยเคลลี่แล้วก็จะมีพลังนะ โอเค ตอนนี้มี quest อัปเดตแล้ว This is the world we live เอาละเราต้องตามเส้นทางที่เคลลี่บอกไปนะ ตามมา เฮ้ย เอ้า เคลลี่มันบินได้วะ ทำไมวะ เอ้าเคลลี่ โอ้ เราบินไม่ได้แล้วทำไงอะเฮ้ย เคลลี่มันบินได้เฉยเลยวะโอเคไม่เป็นไร ตูไปทางนี้ก็ได้วะ
Hey.
อ๋อ นั่น พี่เจฟ เราอยากพักไหม ตรงนั้นมันจะมีที่ให้ save นะแน่นอนเลย กองไฟที่เราจะ save ได้ฮะ เอาเลือดเต็มแล้วไปเคลลี่ มาฮึบอ๋อ มันจะมี monster เยอะขึ้นนะ แต่ว่าในกลางคืนนะโอเค แต่ว่าเราจะสามารถจัดการมันได้ มาทางนี้ อย่าไปทางนั้นทำไม อ้าวเวนโทษที ฉันขอออกนอกเส้นทางนิดนึงอะไปทางนู้นก็ได้วะ ใครอะบุคคลดำๆคนนี้ ฉันไม่เคยเห็นเธอมาอยู่แถวนี้ก่อนเลย ให้ฉันเดานะ เธอเป็นใครวะเนี่ย ฮะ อ๋อ ฉันเธอคือนักเล่นเทปคาสเซ็ตใช่ไหม รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสวย อะไรวะ อยู่ดีๆก็ให้ของมาว่ะ น้องๆ รีไวครับ วิธีการกอเทปในอดีตเดี๋ยวพี่จิ๊บให้ดูนะ คนจะกอเทปนะครับ กอเทปคือการรีไวเทปกลับเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะใช้ดินสอแล้วก็หมุนหมุนนะ แสดงว่าคนทำเกมนี้แม่งแก่มากนะครับน้องๆ เออ แล้วคนอธิบายได้ก็คือแก่เหมือนกันนะ นะครับ เราจะใช้ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ดินสอหมุนนะครับ แกว่งเทปกลับนะ เพราะอะไรนะครับ เทปมันจะยืดครับ หมุนฟังฟังแต่เพลงเก่าๆนะใช้เครื่องนะครับ เครื่องมันก็จะพังเลยนะ เราจะใช้ดินสอในการหมุนนะครับ นั่นเองนะจ๊ะ ไปต่อ เทปจะหมดหน้านะน้องๆ เคลลี่กำลังจะตายว่ะ เปิดสวิตช์สิ เปิดไฟ อ้าว เดี๋ยวนะ แกเป็นใครอ่ะ ขอคุยกันดีๆได้ไหม อ้าว ชิบหายมันจะลุยกับฉัน เวรละ โอ้ย ตายแล้ว basic tape เอาเทปมา ถึงเวลาที่จะเจ้ากำจัด monster ตัวใหม่ของที่ New Wirral แล้ว เมื่อมันอ่อนแรงเราจะใช้เทปในการบันทึกมัน อ๋อ เราสามารถจับมันได้ใช่ไหมเนี่ย นี่มันโปเกมอนชัดๆ เอาละ เราไม่รู้ว่ามันจะ work ไหม แต่ว่าเราต้องลองดู โอเค เฮ้ย แปลงร่าง โอ้โห จะตายแล้ว บ้าเฮ้ย จับมันเลย จับมัน ใช้เทปนี่แหละ จับมัน เทปเปล่า ในการที่จะจับเจ้านี่ จับมันซะ โอ้โห จะตายว่ะ โอ้ย ตายแล้ว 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 โจมตีมัน จับมัน ใช้เทปเปล่า โอกาส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จับมัน นี่เนี่ย โอ้ย จับมัน โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จับมัน ฮึบ จับเลยไหม โอ้ สำเร็จ โดมินอส ในที่สุดเราก็ได้ monster ตัวนี้มาเป็นสาย defense Defense of Peace ป้องกันสันติสุขให้กับโลกวันนี้ โอ้โห ตัวนี้อย่างเท่เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ เอามาเป็น monster ตัวที่สายป้องกันว่ะ โอเค ตอนนี้เรามีสติ๊กเกอร์ของโดมินอสมาแล้วนะ นี่ พลังโจมตี Smash Sprint โอเค เราสามารถตั้งชื่อให้ได้ แล้วตั้งเป็นตัว Favorite ได้ด้วย นี่ View Sticker ขอดูหน่อยสิ อ๋อ นี่ไง โอเค อ๋อ โอเค ไป เราได้ตัวมันมาแล้ว โอ้โห เอาละตอนนี้ ลองเปลี่ยนสวิตช์เทปเป็นการอัดเทปอย่างเดียวสิ สวิตช์เหรอ เปลี่ยนไงวะ โอเคแล้วยังไงต่อ ใช้นี่เหรอ อ๋อ เราไม่ได้ monster มาเราได้พลังอันนี้หรือเปล่าวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เราไม่ได้ตัวมันมานะ ไม่ใช่จับโปเกมอนนะเว้ย แต่เปลี่ยนร่างเราวะ เปลี่ยนร่างคนไหนวะ นี่เหรอ เปลี่ยนสิ เอ่อ ใครสวิตช์เถอะ เมื่อกี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม Sonic Boom นั่นนี่นะ เปลี่ยนร่างนี่ไง อ๋อ โอเค ตอนนี้เรา turn ร่างให้เป็น monster ตัวใหม่แล้ว โอเค เอาละ ถึงเวลากำจัดเจ้าแมลงนี่ออกไปจากโลกสักที ฉันแปลงร่างเป็นร่างของแกได้แล้ว ไอ้นะ Sonic Boom เอาแล้ววะ ไหนดูซิ โอ้โห พลังกระจอกมากไอ้นี่ เอ่อ Smash โจมตี แบบธรรมดา เอ่อ โอ้โห มีอีกพลัง Sonic Boom ตายไปซะ อ๋อ โจมตีฉันอีกครั้งหนึ่งเหรอ ไม่นะ Sonic Boom yes ชนะแล้ว โอ้โห เคลลี่ทำได้ดี โอ้โห แต่เคลลี่กับตายว่ะ ก็ได้ของมา แวบ เฮ้ย นั่นมันเหมือนฉันจะลอยได้ฮะ เอออันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ บางตัว monster จะให้พลังพิเศษกับเราเมื่อเรา record มันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พลังมาใหม่ นี่ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจไปหรอก เฮ้ย นี่ไง พลังแห่งการบิน ตอนนี้ฉันบินได้แล้ว เพราะฉันดูดพลังของเจ้านั่นมา อืม และการบินได้ใกล้ได้ไกล มันจะกินค่า stamina ของเรานั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Cassette Beasts นะ เกมที่ผสมผสานหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะพูดถึงเรื่องเทปคาสเซ็ตในการต่อสู้กับ monster นะ มีกลิ่นอายความคล้ายๆกับโปเกมอนด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ่อเรื่องของเทปคาสเซ็ตนะ เป็นเอ่อยุคเก่าๆอ่ะ เออนะครับ ถ้าสนุกดีนะน้องๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่จิ๊บเจอเลยนะครับ ก็คือเพลงเพราะมากเลยนะเกมนี้นะ นี่เพลงประกอบนี่ก็เพราะอยู่นะเนี่ย อ่ะ โอเค จากลากันไปพร้อมกับเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่จิ๊บเกมเมอร์ไว้ด้วยนะ ฟังเพลงเพราะๆกับเกม Cassette Beasts กับพี่จิ๊บเกมเมอร์ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครชอบก็เดี๋ยวรอติดตามตอนที่สองกันนะ บ๊ายบายจ้า นอนกันเถอะพวก นอนกันวะ นอนไม่ได้เหรอ ตุยจะตายเอานะ
Honestly, it can go either way, but I think I'm alright.